หนวดดูอะไรอ่ะ ตอนนี้ก็ถึงร้านแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว องค์เนี้ยผมเอาให้ใช่ไหม
ครับ
เอาตรงๆ เนื้ออะไร อ๋อแจกทาน นี่ไปแจกทาน เอาตรงนะ
ครับ
ขอเช่าคืนเนาะ
ไม่ได้ครับ
สองพันห้า
ไม่ได้
สามพัน
ห้าพันกันไม่เอาไม่ไม่เอาหลวงปู่นี่เอามาใหม่ๆนะครับ ถูกลอตเตอรี่ ถูกหวยสองสามงวดติด
อันนี้มันอันเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวไปตามซื้อที่ตำรวจที่ผมแจกวันนั้นหนวดจำได้ไหม
เอออ๋อ เออ
ฮะ
ไอ้คนอ้วนๆน่ะ
ไม่ใช่ใช่ใช่วันนั้นที่ที่ที่สามสิบกว่าเหรียญมันปูมันแจกตำรวจพัฒนาหมดเลยเดี๋ยวไปตามซื้อ
เหรอ ตามไปคืนนะ
เอาไม่มีแล้วตอนเนี้ยฮะ
องค์ไรตังค์ เพราะ
ใช่ครับ
มี นี่แขวนอยู่ตลอด
นี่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 มานั่งนี่มานั่งนี่
ราคาแพง
นี่หมีกับแม่แม่ไปเนี่ย
ไม่ตอนนั้นน่ะเอ่อจะเช่าก็ไม่กล้าเช่าถูกไหม
ๆครับใช่ครับ
แล้วตอนนี้อะ
ตอนนี้ราคาสู้ไม่ไหวเลยครับ
ฮะ
อืม
สู้ไม่ไหวคืออะไร
แพงครับ
ฮะแพง
เอาไว้ เอาไว้ทีแรกก็ดีแล้ว
ฮะ
เอาไว้ครั้งแรกก็ดีแล้ว ไม่เชื่อ
เออ ยึกยึกยักยักเป็นไงล่ะทีนี้
เออพันสองพันองค์ละพันละพัน แล้วเอาวันนั้นเอาเอาอะไรไปอ่ะ
ตอนนั้นผมเอาอันอันเนื้ออะไรไม่รู้
มังกรคู่นี่แหละ
มังกรคู่แต่เป็น
เป็นอะไร
เอ่อทองทองทองแดงผิวทองแดงผิวไฟหน้ากาก
เป็น ใช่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 
แขวนไหม
ยังยังไม่ได้แขวนอยู่ครับ
อยู่ไหนอะ นะ
ยังอยู่ครับ
ตอนนั้นเช่าไปเท่าไหร่นะจำไม่ได้พันกว่าบาท
ตอนนั้นพันแปดหรือเท่าไหร่ครับ
ใช่ไหม
พันเก้าพันอะไรแล้วเนี่ย
ใช่พันพันเก้าหรือเท่าไหร่ครับ
ใช่ ตอนนี้ขายไหม
ไม่ครับ
เนาะ
ขายไหม
ไม่ครับ
เนี่ยเขานี่เรื่องจริงนะ ผมต้องมาตามซื้อคืนตอนเนี้ย หาของไม่ทัน นี่เรื่องจริงเราไม่ได้มานั่งเอ้ยไอ้อะไรนะหนวด
ใช่
เราไม่ได้มามานั่งว่าเอ้ยจะมาเฟกจะมาปั่นราคาพระนะ
ครับ เรื่องจริงเรื่องจริง
อ่ะฮะ นี่
นี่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 โอ้
อีหยังล่ะ
เอามาเอามาถอนมามา
นี่
บัวบัว
ไม่ใช่ให้ดู
บอก
เขาก็ถ่ายทอดสด
ของนดกเนี่ย
ไม่ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อ
บอกเจ๊เนี่ยเนี่ยเนี่ยบอกเจ๊เนี่ยแล้วจ้ะเอา
เท่าไหร่
สวย
เอาเอาเอาดูเจ๊ที่เนี่ยเนี่ย
อันนี้กระไหลกระไหลทอง
เนี่ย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 กระไรทองเอาเอาสิ
อันนี้สวยเลย
กระไหลทอง
วางนี่อกนี่เอออ้าว
ประดก
หืม
เนี่ย
อ่ะไม่ได้ขอซื้อ
จะซื้อซื้อ
ไม่ได้ไม่ได้ขอซื้อนะแต่ขอเช่าเลย
เออ เออ
สามพันขายไหมกระไหลทอง
บัว
บออยู่อ่ะ
เอ้ยทองทิพย์
บัว
อันนู้นฝั่งนู้น
ไม่ต้องคิดมากเลยบอกว่าบัว
บอ
เหรอ
แขวนหลวงปู่ได้หลายตังค์ได้ได้ ได้โอ้ยได้ เนี่ย แม่บ้านนะแขวนเนี่ย ถูกหวยงวดที่แล้วก็ถูก
โอ้โห
เนี่ย ถูกบ่อย
คนพัฒนาตอนนี้แขวนมังกรคู่หมดเลยรู้แห้วหมดเลย
เฮ้ยหลวงพ่อนะ
เออ โอ้โห
ดีนะไม่เจอกำพลนะ
เออ
อะไรนะ
ดีนะไม่เจอกำพล
กับพล
ฮอตเหรอฮอตเหรอ
เอ่อกับพลเจ็ดองค์ลูกชายอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ฮอตเต็มคอเลย
ลูกชายแขวนเจ็ดองค์ลูกชาย
ถ้าเจอ
หลวง
เจ็ดองค์
กำพลแล้ว
ปู่แพ้วล้วน
เออหลวงพ่อแพ้วล้วนๆ
วุ่นวายเลยนะกำพลอ่ะ
ๆนะเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์
ตะกงตะกรุด ตะกงตะกรุด
โอ้โห
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์ดีกว่า
แล้วก็
เออ
ตะกรุดแล้วก็
เดี๋ยวไว้ออกคลิป เดี๋ยวไว้ออกคลิป เดี๋ยว ลง YouTube
แล้วมีรู้มีมีนั่นด้วยมั้งเซียนหมากด้วยมั้งที่ให้มาอาจารย์อาจารย์เอออาจารย์หมาก
ชันหมากชันหมากชันหมากชันยาเขาเรียกว่าชันยา
เออเนี่ยอาจารย์เสกให้สัญญาไปเนี่ยเขาแขวนก็เนี่ย
ขามจริง
เจ็ดองค์
อันนี้ผมให้ฟรีผมให้แขวนนะ
เออโอ้ยไม่ปล่อย
ลุงหนวดนะครับดูแลผมนะครับ เวลาผมไม่อยู่นะครับ หรือว่าเอ่ออันนี้พูดนะ เวลาผมปิดร้าน
ครับ
ผมไม่ค่อยได้อยู่ร้าน งานผมเยอะ
อ่า ดูแลเขา
ผมต้องวิ่งไป แล้วลุงหนวดก็ดูแลป้าป้าดกเนี่ยอยู่ข้างบ้านกันก็คือเอ่อช่วยเปิดไฟช่วยดูแล เพราะพระอยู่ในร้านเยอะ
เออ
แต่พระที่มูลค่าอยู่ในเซฟที่บ้านจุ่มหมดแล้ว
โอ้
เนาะเราก็ต้อง save ด้วยนะฮะนะ แต่นี่นะฮะผมให้ลุงหนวดไปนี่นะสามพันห้า
ครับ โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องมาคุย
ฮะ
ไม่ต้องมาคุย
ไม่ต้องมาคุยอีก
เพราะว่าพระก็มีเยอะนะ แต่แขวนท่านก็รู้สึกว่าจะดวงดีขายของดี
คนมาเข้าลูก
อืม
ค้าขายดี
ครับ
อาหารข้าวขาหมูข้าวมันไก่ต้มเลือดหมู
อ่า
หมดทุกวัน
โอ้โห นะ
ขายดี แม่บ้านแม่บ้านแขวนเหมือนกัน
เดี๋ยวนะ ถ้ายันหนุมานเนี่ยไปติดตู้เนี่ย เดี๋ยวจะหายตอนเนี้ยแพง
เออ
หายไม่หายหรอก
แล้ว
เดี๋ยวจะไปทำไปทำกรอบเสร็จแล้วไม่หาย
ฮะ
เขาไม่รู้
หาย
เป็นของเราแล้วไม่หายไปไหนหรอก
ไม่รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวรู้เรื่อง
อืมเป็นของเราไม่ไม่หาย
เดินมาเงี้ย
อ่ะ
เป็นของเราไม่หาย
นี่
ไม่หายหรอก
อ่ะ
เพราะท่านอยู่กับเรา
ทองแดงลุยไฟ ขายมาแล้วพันแปดซื้อคืนได้ไหมหน้ากากทองทิพย์
ไม่ครับ
สี่พันสี่พันจ่ายเลย
เออเออ
เอาเอาเข้าไปอ่ะขอบคุณลุงหนวดนะที่วันนี้ถ้ามาพูดคุยนะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าจะจะวิ่งฟุตปัสขนาดนี้นะ
อ่า จริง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 ๆ
อ่า
ภูมิใจที่ผมได้มา
น่ะ
ภูมิใจ แล้วส่วนมากแขวนหลายองค์แต่ว่า ทุกวันนี้ก็องค์เดียวที่แขวนอยู่
องค์เดียวจบ
ยังมีอีกองค์หนึ่งแต่คนละรุ่น
อ่า
อีกรุ่นนั้นก็รุ่นไอ้มหาอุดยังไม่ได้ไปเลี่ยมเริ่มเลยอ่ายังไม่เลี่ยม
ยังไม่ได้เลี่ยมเลย นะอันนี้คือฮอตเช่าให้
ที่ได้มหาอุด อ่า ลูกชายเขาเช่าให้
อ่ะ
เพราะลูกชายก็ศรัทธา
อ่ะ
ลูกชายที่แขวนเจ็ดองค์เลย
ใช่
ยังไม่มาตะกุงตะกรุดอีก
อุ้ยห้าไม่ใช่เหรอ
เจ็ดทั้งหมดเขามีเจ็ด
เต็ม
เจ็ด
ยังไม่แขวนอีก
ฮอตเดี๋ยวสัมภาษณ์อืม
ในบ้านเลยปัด
เออ
อ่ะขอบคุณลุงหนวดนะ
ค้าขายหลวงปู่
เดี๋ยวไปรับชมนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ฮอต เดี๋ยวอาจารย์ฮอตมาเดี๋ยวลงช่อง YouTube
อาจารย์ทอดแล้วมา
อ่า
อาจารย์มดเมาขับรถสวิงสวะ
มันทำงานกลางคืน
ปลอดภัยเขาบอกปลอดภัย
ไอ้พอมันทำงานกลางคืน
อ่า
ดีท่านปลอดภัยดี
ใช่ใช่
ปลอดภัยค้าขายดีท่าน
ใช่
รู้สึกแขวนท่านก็สบาย
ครับ
ค้าขายดี ไม่ผิดหวังนะไม่ผิดหวัง
อืม
ไม่ผิดหวัง